สาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้วันที่สามวันที่ยี่สิบสี่ ธันวาคมสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ก็มาเริ่มบันทึก ตอนที่สอง ของหนังสือเล่มที่ห้า สำหรับก่อนที่จะบันทึกเหตุใดเรื่องอื่นๆก็ขอแจ้งข่าวกุศลก่อน วันที่บรรดาท่านพุทธบริษัทให้เสื้อผ้ามาก็ดี ให้ผ้าห่มมาก็ดี สำหรับเสื้อผ้าของบรรดาท่านพุทธบริษัทที่ให้มาแล้วทั้งหมด แจกไปแล้วจริงๆเกือบพันชุด เพราะแจกทยอยทยอยเรื่อยๆกันมาจนทั้งหลังข้างหลังสุดในเดือนธันวาคมนี้ แล้วก็วันพรุ่งนี้คือที่ยี่สิบห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด จะแจกผ้าห่มเป็นงวดที่สอง ผ้าห่มนี้นุสมน สุขสันต์ หรือนามสกุลของว่ายังไงก็ไม่ทราบนึกไม่ออก เป็นแต่เพียงนึกออกว่าเสริมสุขสันต์ท่านพลอากาศโทเสริมสุขสันต์คือบิดาของเธอ นุสมนบริจาคมาแล้วสามร้อยผืน และกำลังจะบริจาคอีกอีกสามร้อยผืนนี่อาจจะ อาจจะหุ้นกับคุณเป็นฉายคอมมันหรือไม่ก็ไม่ทราบ รวมความว่าผ้าห่มทั้งหมดหกร้อยผืน จะแจกวันที่ยี่สิบห้า ธันวาคมสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดเป็นงวดที่สอง ก็ขออนุโมทนาแก่บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหมด ที่อุทิศส่วนกุศลขอขอโทษที่เสียสละนำผ้าส่งมาให้ แล้วก็บรรดาท่านทั้งหลาย ได้สงเคราะห์ให้เสื้อผ้าเป็นพิเศษก็มี แล้วก็ผ้าห่มก็ตามยนุสมนและต้อยเป็นต้น สำหรับเสื้อผ้าบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนมากด้วยกัน ขอทุกท่านจงมีแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมความปรารถนา ตอนนี้ไปก็มาคุยถึงการชมทองคำ สำหรับในขั้นต่อนนี้ไปในบรรดาท่านพุทธบริษัท เป็นเรื่องของความของนิทานก็แล้วกันจะเป็นความฝันฝันก็มันเฝือฝันมานานแล้ว เอาเป็นนิทานก็แล้วกันนิทุเรแปลมาจากที่ไกล เรื่องมันไกลแสนไกลซึ่งเราไม่สามารถจะไปทบทวนมันได้ก็ถือว่าเป็นนิทาน นิทานตอนนี้คือว่าตอนก่อน ได้พูดมาจบถึงตอนที่ จังหวัดอุทัยธานีมีทองคำ แต่การพูดแบบนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัท รู้สึกอึดอัดมากเหมือนกันเพราะบอกสถานที่ไม่ได้ บอกได้แต่เพียงจังหวัดบอกอำเภอท่านก็บอกยังไม่ควรบอก แต่การที่มีความสำคัญคือว่ายังไม่ถึงวาระที่จะนำทองคำขึ้นมา ข้อนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทพึงเข้าใจ ว่าวาระนี่เป็นเรื่องใหญ่เช่นน้ำมันก็เหมือนกัน รู้เรื่องน้ำมันมาตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปด แต่ว่าเทวดาท่านบอกว่าต้องพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ขอร้องท่านเท่าไรก็ตามทีท่านบอกวาระไม่ถึง สำหรับเรื่องทองคำนี่ก็เหมือนกันต้องอาศัยวาระถึง ข้าจะถามท่านว่าเมื่อไรจะถึงวาระนั้น ท่านก็ตอบว่าวาระที่ถึงนั้นก็คือว่าคน กำลังใจของคนเป็นสาธารณประโยชน์ ท่านตอบกว้างๆในบรรดาท่านพุทธบริษัท ถ้ากำลังใจของคนที่มีอำนาจเป็นสาธารณประโยชน์ เวลานั้นทองคำในประเทศไทยก็ดี แร่ธาตุที่มีคุณค่าต่างๆก็ดีทุกอย่าง จะขึ้นมาอยู่ผิวดินหมด จะจับเอามาจะมานำมาใช้ได้โดยง่าย แต่ว่าหากว่ากำลังใจของคนที่มีอำนาจยังเป็นอัตตประโยชน์ อย่างนี้ก็รู้สึกว่ายังไม่ถึงเวลานั้น ก็เป็นอันเข้าใจตามนี้ก็แล้วกัน สาธารณประโยชน์อัตตประโยชน์แปลว่ายังไงอาตมาก็ไม่ทราบ ช่วยหาคนอื่นแปลให้ทราบด้วย ถ้ายังไม่เข้าใจนะ ถ้าอย่างนั้นก็ขออนุญาตท่านขอดูทั้งเมืองอุทัยเฉพาะในเขตของเมืองอุทัย ไม่ใช่เฉพาะอำเภอเมืองนะทุกอำเภอที่มีอยู่ ว่ามีทองคำอยู่จริงๆกี่แห่ง ท่านก็ตอบมาทันทีว่าทองคำพอที่จะนำมาใช้ได้เป็นประโยชน์ส่วนใหญ่จริงๆสามแห่ง แต่ละแห่ง ทองคำทั้งหมด มีน้ำหนักหลายตัน แต่ถ้าที่ว่านี้ไม่ใช่ทองคำแท่ง ทองคำแท่งก็ดีทองคำรูปพรรณก็ดีเป็นของมีเจ้าของ อย่างนี้ไม่ใช่ทองคำธรรมชาติเป็นของมีเจ้าของที่เป็นธรรมชาติมาก่อนแต่ว่ามีเจ้าของปกครองไม่ได้ไม่เกี่ยวกับคำทองคำที่ว่านี้ ทองคำที่พูดเมื่อกี้นี้เป็นทองคำเมล็ดเม็ดเล็กๆเป็นของทางทองคำธรรมชาติสวยงามมาก ท่านบอกว่ามีสามจุดใหญ่ เอาจุดใหญ่ในจุดย่อยๆแค่คนเอามือไปเขี่ยแล้วก็ได้มาได้วันละสลึงสองสลึงบ้างวันละเฟืองบ้าง บางทีคนโชคดีก็ถึงบาทบ้างเอามาร่อนกันอย่างนี้ไม่คิดก็ส่วนน้อย เอาแต่เป็นแหล่งใหญ่ๆจริงๆมีสามแหล่ง แต่ละแหล่งถ้าได้รวบรวมกันทั้งหมดนี้น้ำหนักแหล่งละหลายตัน ที่เสียงที่บอกมาบอกไม่ควรจะคิดนับไปเป็นตันหลายสิบตัน มาก แต่เวลานี้ยังลึกอยู่กว่าผิวดินมาก มองไปว่าลึกสักประมาณสิบเมตรนี่มันจะเลยหนึ่งกิโลเมตร ก็รวมความว่าในเมื่อยังไม่ถึงวาระก็ยังไม่ถึงวาระก็แล้วกัน อยู่ตรงไหนท่านไม่บอกมาเราก็ไม่บอกไป ก็รวมความว่าจะเที่ยวดินแดนต่างๆแต่ละจังหวัดว่ามีทรัพย์สินอะไรบ้างก็ชักอึดอัด เมื่อพบแล้วก็พูดไม่ได้ถนัด ที่รายการหนึ่ง ถ้าพบแล้วถ้าคนอื่นเขาอยากจะไปพบว่าง เขาลืมไปว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องนิทาน นั่นก็ลำบากเหมือนกัน อาจจะโมเมโปเปตันนังว่านิทานเป็นเรื่องจริงแต่บังเอิญนิทานไปตรงกับของจริงเป็นเรื่องความจริงของนิทาน ถ้านิทานไม่ตรงกับความจริงก็เป็นเรื่องความจริงของนิทานเหมือนกันนิทานเอาอะไรกับนิทาน ในเมื่อมองไปดูทองคำเป็นที่ชอบใจ ก็กลับวัดดีกว่า ในเมื่อเอาอะไรกันไม่ถนัดก็มากลับวัดดีกว่า ไหว้พระตามปกติ สำหรับพี่ชายใหญ่ท่านก็ยืนยามพุงพลุยของท่านอยู่นั่น เมื่อกลับมาแล้วก็คิดว่าเราจะทำอะไรต่อไปเดินรอบๆวัดท่าซุง ที่วัดท่าซุงเนี่ยทองคำส่วนย่อยเขามีอยู่ ที่มีรวมน้ำหนักได้ประมาณตันสองตันเนี่ยเขามีอยู่เพิ่งเป็นเป็นของมีเจ้าของ แต่ว่าตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสิบสาม เขาก็เลื่อนเข้ามาอยู่ใต้ตึกหมดแล้วหลบลงมา ส่วนใหญ่นอกจากนั้นก็ก็ยังมีส่วนเหลืออีกที่มีของเจ้าของก็บริเวณที่ตึกรับแขกใหม่ ลานนั้นทั้งลานเต็มไปด้วยทองคำ ก็ปรากฏว่าเป็นทองคำไหลเจ้าของ ถามได้ว่าใครเป็นเจ้าของมั่ง ท่านบอกว่าจุดนี้แถบนี้มีทองคำมากมีเงินเป็นส่วนน้อยทองแท่งทองรูปพรรณมีเพชรพลอยบ้าง ท่านบอกว่าส่วนนี้เป็นของของคุณแผน จะส่วนกึ่งกลางมาตรงนี้ผมมาตรงนี้มากอยู่เป็นของขุน เป็นของพญาการบุรี เตอนนี้เรื่อยๆเข้ามาอีกตอนนี้เป็นของของวันทอง ของเราทองกับวันทอง ท่านว่ามาอย่างนี้ก็ว่าไปอย่างนั้นไปตามเรื่องตามราวของนิทานแค่เอาจริงเอาจังอะไรก็ไม่ได้ รวมความว่าที่ว่ากันไปจริงบริเวณนั้นทั้งบริเวณก็เป็นทองส่วนบุคคล ทองเต็ม มีเป็นเรือชะล่าบ้างเป็นเบเป็นตุ่มบ้าง แถมในน้ำก็ยังมีอีกแต่ในน้ำไม่อยู่เฉพาะในน้ำอยู่ใต้ดินในน้ำเพราะว่าดินดินในน้ำเวลานั้นมันเป็นแม่ดินบก น้ำไม่ได้ท่วมว่าน้ำเล็กกว่านี้เวลานี้มันน้ำมันใหญ่ขึ้นมา ก็ซัดเอาไอ้ดินที่ทับข้างบนหายไปเหลือแต่ดินข้างล่างทับตุ่มอยู่เป็นตุ่มๆวางเรียงรายกันตุ่มใหญ่เจ็ดเจ็ดเจ็ดตุ่ม แถวละเจ็ดตุ่มนี่สามแถวแต่ล้ำกันบ้างอะไรบ้างไม่ไม่เสมอกัน ก็มาดูรอบๆบริเวณ เห็นความศักดิ์สิทธิ์ ของบริเวณที่จะสร้างตึกรับแขกใหม่จะพูดให้ฟัง สมัยที่มาอยู่ใหม่ๆนี่เป็นพอศสองพันห้าร้อยสิบสาม เป็นพศสองพันห้าร้อยสิบสองดีกว่า ก็มีคนคนหนึ่งเขาเอารถไถมาเจิม เขาบอกรถไถของเขาเขาซื้อทอดกันมา ก็รู้สึกว่าถ้าไถไปประมาณหนึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงเศษๆความร้อนจะขึ้นสูง แล้วก็ต้องพักประมาณครึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมง แล้วก็ไถต่อไป ทำงานไม่ได้สะดวกเขาขอให้เจิมแก้ ก็บอกก็ว่าเจิมเป็นวิธีกรรมจะแก้ความร้อนได้หรือไม่ได้นั้นไม่ทราบ เพราะนั่นไม่เกี่ยวกับเครื่องยนต์ แต่การการเจิมจะมีผลเป็นประการใดก็ไม่ยอมรับเหมือนกันก็มาเจิมมามาเจิมก็เจิมให้ตามพิธีกรรมที่คนชอบ ก็ว่าตามเรื่องตามราวไปก็ทำตามนั้นเวลาเจิมก็เชิญท่านจาตุมหาราช พอเจิมเสร็จ ในบริเวณที่ตั้งตึกรับแขกไว้เวลานั้นเป็นต้นก็ไผ่ก็ไผ่ที่ใช้ลำไม่ได้ ก็ไผ่เป็นเล็กๆมากเป็นเรียวๆซะมาก แล้วก็มีต้นมะม่วง ต้นมะม่วงที่อดีตเจ้าวาดหวงแหนนัก จะทำอะไรสงสารกลัวจะจะสร้างโบสถ์ตรงนั้น ท่านก็บอกว่าสงสารต้นไม้อย่าไปตัดต้นไม้สงสารมัน ก็เห็นใจท่านท่านมีการสงสารจริงๆแต่ต่อมาไม่ช้าท่านก็มาเพราะอาศัยสงสารต้นไม้ เอาไว้ที่ตรงนี้จะมีอันตรายก็เลยตัดต้นไม้ขายเจ๊กไป ให้เจ๊กเก็บ ตอนนี้มาว่าบ้านที่รถรถไถคันนั้นมาเจิมเสร็จ ก็ปรากฏกับเขาว่าไอ้ที่ตรงนี้นะเป็นที่ขโมยเก็บของ ขโมยมันขโมยของในวัดเวลานั้นอาตมาก็ไม่มีอำนาจในการควบคุมเป็นหน้าที่ของเจ้าอาวาส ในเมื่อมันขโมยของในวัดมันก็ไปเก็บในป่าขโมยจากของในโบสถ์ไปเก็บในป่าตรงนั้น บรรดาฝากระดานทั้งหลายฝาบ้าน สวยๆฝากุฏิ มันก็ย้ายไปฝากไว้ตรงนั้นแล้วลงเรือเวลากลางคืน ขโมยพวกนี้มันอาถรรพ์มากว่าเด็กเกรงใจเจ้าอาวาสเลยไม่เกรงใจทายก เจ้าอาวาสและทายกต้องยิ้มแย้มแจ่มใสกับมัน เหมือนกับคนมีหุ้นส่วนแต่ความจริงไม่ได้มีหุ้นส่วน เห็นว่ากอไผ่มีไว้มีอันตรายก็ไม่ได้เกิดประโยชน์ขายลำก็ไม่ได้กินหนอก็ไม่ได้ ก็เลยบอกเจ้าของรถบอกคุณเจิมแล้วคุณลองใสป่านี่ดูที่ ถ้าใสให้เตียนได้ฉันจะออกค่าน้ำมันออกค่าแรงงานออกค่าบริการเสร็จ แล้วเขาเคยทำวันละชั่วโมงละเท่าไหร่เราก็จะให้ตามนั้น เขาก็บอกว่าผมขอทำถวายครับ ก็เลยบอกว่าคุณมันจะขาดทุนเกินไป เขาบอกก็ไม่เป็นไรผมขอทำถวายจนกว่าจะเตียนหมด เขาก็ลงมือทำเวลาเขาลงมือทำก็จุดธูปบอกท้าวมหาราช เพราะว่าท่านตั้งเจ้าหน้าที่เทวดาสักองค์ใดองค์หนึ่งคุมไม่ให้ความร้อนขึ้นสูง ได้คุมรถคันนี้ไปจนกว่ารถคันนี้จะถูกขายไปหรือว่าพัง ให้รักษาระดับความร้อนไว้ถ้าไม่สามารถของเทวดาจะพึงทำได้ขอให้ทำด้วย ก็เป็นที่น่าอัศจรรย์ เขาใสวันทั้งวันคืนทั้งคืนความร้อนไม่ขึ้นตามที่ปรากฏ เป็นความร้อนปกติทำจนเตียนเสร็จ เมื่อเตียนเตียนเสร็จอาตมาก็จัดเงินให้เขาเพราะเกรงใจเขาเขาทำกี่ชั่วโมงแล้วก็คิดไว้ ก็บอกบุญบรรดาญาติโยมทั้งหลายที่มาจากกรุงเทพ เวลานั้นก็อาศัยเฉพาะเงินจากกรุงเทพจริงๆตั้งแต่พอศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดถึงพศพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนี่ เงิน เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเงินจากสายกรุงเทพ สายบ้านนอกจะมีมาให้บ้างก็นิดหน่อยเท่านั้น เมื่อญาติโยมจากสายกรุงเทพมาบอกท่านท่านก็ท่านก็บริจาคไว้ตามกำลัง แต่ก็ปรากฏว่าเงินพอแก่ชั่วโมงที่เขาทำ ท่านมอบเงินให้เขาเขาก็แน่เหมือนกันเขารับเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อรับเสร็จเขาขอทำบุญกับวัดเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน นี่เขาฉลาดมาก ถือว่าให้ก็รับเป็นพิธีกรรมของการค้า แต่ถ้าว่าการค้าเนี่ยได้ต้องได้ต้องได้จริงๆได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ถือเป็นฤกษ์ แล้วเขาก็ถวายทำบุญเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งหมด จากนั้นเขาก็จากไปเขาก็ไปรับจ้างไถนา ก็ปรากฏว่ามีรถคู่แข่งกันไถข้างๆกัน เจ้าของคนนั้นซื้อรถมาใหม่รถไถใหม่เอี่ยม รายนี้ก็ซื้อมาใหม่เอี่ยม แต่ก็ใช้แล้วหรือรถซื้อใหม่เอี่ยมแต่เป็นรถที่เขาใช้แล้ว ไถคู่แข่งขันกัน แต่ความจริงไถคนละที่ แต่ว่าต้องคิดไปกันการแย่งพื้นที่เพื่อรับจ้างไถอาจจะต้องมี ปรากฏว่าคู่แข่งขันรถใหม่รถเสียตลอดเวลา ทำไม่ได้ครึ่งวันรถเสียไปวันบ้างสองวันบ้าง รายการนี้ที่ความร้อนเคยขึ้นสูงก็ไม่ยอมขึ้นสูงปกติตลอดเวลา แกก็บอกมารายงานบอกว่าเป็นของอัศจรรย์ที่ผมเจิมให้หลวงพ่อเจิม ในเรื่องการเจิมในบรรดาแทนพุทธบริษัทก็เป็นพิธีกรรมธรรมดา แต่ถ้าว่า อานุภาพอย่างหนึ่งของท้าวมหาราช เมื่อถามท่านท้าวมหาราชท่านบอกท้าวมหาราชบอกว่าผมให้ ท่านวาหุน วาหุนเป็นคู่ควบคุมคำว่าวาหุนนั้นเป็นเทวดา ท้าววาหุนคือเทวดาองค์หนึ่งในชั้นจาตุมหาราช ถ้าว่ากันตามเรื่องของหนังสือสุนทรภู่ ท่านวาหุนก็คือขุนไกรพ่อขุนแผน รวมความว่าเมื่อทำเสร็จ พอทราบข่าวเสร็จก็ปั้นรูปท่านไว้ แต่รูปจะปั้นให้เหมือนก็ปั้นไม่ได้ช่างก็ไม่เป็น ช่างประเสริฐที่เริ่มปั้นใหม่ๆก็ไม่ได้หัดจากใครก็นึกจะปั้นก็ปั้นก็บอกว่าปั้นตามใจชอบ แกก็ปั้นรูปหน้าคล้ายพี่วง พี่ชายที่ตาย พอแกเห็นรูปพี่วง ก็เลยเอากระดูกพี่วงเข้าบรรจุไว้ให้ชื่อว่าในวงสังสุวรรณที่รูปนั้น ตามความจริงเป็นรูปของขุนไกร ท่านี้ที่ว่าลูกของขุนไกรจริงๆก็เพราะว่า มีครั้งหนึ่งอาตมาไม่อยู่ไปกรุงเทพ ก็มีคนจะมาขอถ่ายรูปขุนไกร คนที่อยู่ที่วัดนี้พระก็ดีไม่มีใครรู้จักขุนไกร เขาก็บอกว่าเวลานี้ขุนไกรไปเข้าทรงที่จังหวัดแม่ที่แม่สอด การเข้าทรงของท่านมีผลดีมากพูดอะไรก็ตามตรงไปตรงมาจริงจังทุกอย่าง แต่ว่าพอช่างจะถ่ายรูปท่านก็บอกมึงจะถ่ายอะไรวะ ถ่ายรูปเวลานี้มึงก็ถ่ายรูปอีกคนทรง มันจะติดกูได้ยังไงก็รูปกูนี่เขาปั้นไว้ที่โน่นที่วัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานี ในเขตอำเภอเมืองห่างจากอำเภอเมืองไปประมาณหกกิโล เขาปั้นไว้มันไปขอถ่ายที่นั่นเหมือนเปียบเจียว ในเมื่อคนนั้นเขาเห็นพระก็เลยบอกว่ารูปอื่นไม่เห็นมีเห็นมีแต่รูปพี่วง เขาเวลานั้นมีรูปปั้นอย่างมีรูปเดียวไม่มีรูปใคร เขาก็เลยถ่ายภาพไป จึงได้ทราบว่าท่านท้าววาหนนี่ก็คือขุนไกร บิดาของขุนแผนคือพญากาญจนบุรี ก็รวมความว่าเรื่องนี้ก็อัศจรรย์เป็นเรื่องทองทองนะ ต่อมาก็อีกจุดหนึ่ง จะจบหรือไม่จบก็ไม่ทราบ บุคคลที่มีความสำคัญอีกคนหนึ่งก็คือว่าท้าวนาคา ท้าวนาคานี่คนทั้งหลายคิดว่าพญานาค บางคนมาถามว่าหลวงพ่อที่ต้นโพธิ์มีถ้ำพญานาคหรือ แต่ความจริงท่านท้าวนาคาเนี่ยท่านอยู่ที่ต้นโพแต่ไม่ได้อยู่บนกิ่งโพนะเป็นเขตที่ท่านพักอารักขาวัดบริเวณที่นี่ ท้าวนาคาได้เป็นเทวดาชั้นจาตุมหาราช เขาตั้งศาลไว้ให้ข้างต้นโพเพราะท่านมีความศักดิ์สิทธิ์ตามสมควรตามอานุภาพของท่าน รู้สึกว่าท่านเป็นผู้มีคุณ เป็นเทวดาด้านทิศตะวันตก เป็นลูกศิษย์ของท้าววิรุณปักษ์ จะพูดถึงอานุภาพของท้าวนาคาก็มีว่า เมื่อสมัยอาตมามาอยู่ใหม่ๆกำลังอยู่กระต๊อบโคนต้นโพ เจ้าสิงโตอ่อนคำพี่สาวเอี่ยมอ่อนคำลูกของโยมอาจ ก็มานอนเป็นเพื่อนอยู่ที่ใต้ถุนกุฏิก็มีฝา ตอนตีสองเธอตื่นขึ้นมาเห็นคนคนหนึ่งผอมๆสูงๆเดินไปเดินมาเดินมาเดินไป เธอก็ถามว่าเป็นใคร มาทำไม ท่านวันนั้นบอกครับพอถามว่าเป็นใครท่านตอบว่ากู ถ้ามาทำไมเขาบอกกูมายืนยามเดินยามตรวจป้องกันอันตราย เจ้าสิงโตคิดเห็นว่าเป็นคนในกลางคืนตีสอง ก็ไม่ไว้วางใจจึงหยิบปืน ยกปืนไม่ขึ้นปืนปืนพก จับไฟฉายยกไฟฉายไม่ขึ้น ท่านก็ร้องบอกว่ามึงจะยิงกูเลย มึงยกปืนไม่ขึ้นมึงจะยิงยังไง มึงจะฉายดูหน้ากูอย่างนั้นเหรอ กูให้ยกไฟฉายไม่ขึ้นมันจะมันจะฉายได้ยังไง นี่เป็นจุดหนึ่งจุดเล็กๆแล้วก็มาในการครั้งหนึ่งอาตมาเดินจงกรม ที่โคนต้นโพที่ครัวเมื่อก่อนที่สร้างใหม่ๆเป็นเพิงหมาแหงน สำหรับทำครัวเล็กๆน้อยๆเพราะอยู่น้อยคน เป็นรังพงสังกะสีตอนตีสองออกมาเดินจงกรม อาตมาเดินข้างล่างท่านก็บนเดินบนสังกะสี เดินไปท่านก็เดินตามไปเดินมาท่านก็เดินตามมาเสียงปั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 งสังกะสี ในเมื่อหลายเที่ยวมาอาตมาหยุด ท่านก็หยุดเหมือนกัน ในที่สุดก็บอกว่าทำไมไม่เดินไปล่ะ ก็เสียงตอบลงมาว่าก็ท่านไม่เดินผมก็ไม่เดินผมอยู่ยามผมผมตามอารักขานี่ ท่านไปทางไหนผมก็ไปทางนั้น นี่ก็รวมความว่าเทวดาชั้นตุจาตุมหาราชองค์นี้ก็มีคุณใหญ่ ต่อมาเมื่อมาถึงใหม่ๆไม่กี่วันนัก วันหนึ่งนอนหลับตั้งแต่ตอนเย็นตั้งแต่หกโมงเย็นถึงประมาณหนึ่งทุ่ม ก็เหมือนกับมีคนมากระตุกหัวนิ้วเท้าที่หัวไม่เท้า ก็ลืมตาขึ้นมาท่านก็บอกว่าท่าน ให้นาคที่จะบวชพระไปบอกเจ้าวาด บอกว่าคืนนี้ขโมยจะเข้าโบสถ์จะลักพระพุทธรูปในโบสถ์ อาตมามาอยู่ใหม่ๆอำนาจอะไรของเราก็ไม่มี จึงบอกให้นาคไปบอกเจ้าวาด เจ้าวาดก็นอนเฉย ฟังแล้วได้ยินหรือไม่ได้ยินก็ไม่ทราบแต่นอนเฉย ไม่สนใจกับคำบอกเล่า ในที่สุดคืนนั้นปรากฏว่าขโมยเข้าโบสถ์ เอาพระพุทธรูปหน้าตักประมาณยี่สิบสี่นิ้วเป็นพระเก่ามากหลายร้อยปีไปเสียหนึ่งองค์ ก็รวมความว่าท่านท้าวนาคาท่านก็ศักดิ์สิทธิ์เป็นผู้มีคุณ อรบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทและเวลาสองนาทีรายการนี้เป็นรายการธรรมะ มาพูดกันวันนี้ก็พูดกันเฉพาะเทวดาชั้นจาตุมหาราช หรือบรรดาเจ้าของทองทั้งหลาย จะเป็นขุนแผนก็ดีจะเป็นพญากาญจนบุรีก็ดีจะเป็นขุนไกรก็ตามจะเป็น สร้อยฟ้าลาวทองหรือใครก็ไม่รู้ว่ากี่ใครมาลาวทองกับวันทอง ก็ดี ท่านวาหนก็ดีหรือว่าท่านนาคาก็ตาม ทั้งหมดนี้จริงๆแล้วท่านเคยเป็นคน สำหรับท่านวาหนก็ดีท่านนาคาก็ดีเป็นคนที่มีความดีมีบุญ จึงเกิดเป็นเทวดาชั้นจาตุมหาราชได้ ในเมื่อท่านจะเป็นเทวดาเป็นเพราะอะไรคุณธรรมที่ทำบุคคลนั้นเป็นเทวดามีสองอย่างที่พระเจ้าทรงตรัส คือหิริและโอตตัปปะ ก่อนที่เราจะตายเรามีหิริและโอตตัปปะสำเร็จการ ในตอนก่อนๆมาอาจจะไม่มีอารมณ์ใจอาจจะด้านต่อบาปอกุศล ทำบาปนั่นทำบาปนี่ทำบาปโน่น ฆ่าสัตว์บ้างลักทรัพย์บ้างประพฤติผิดในกามบ้าง พูดมุสาวาทบ้างดื่มสุราเมรัยบ้างก็เป็นธรรมดาของคนที่เกิดมาในโลก มันเอาแน่นอนไม่ได้แต่ว่าเป็นการบังเอิญจริงๆพอจะตายเกิดมีหิริโอตตัปปะ หิริอายความชั่ว โอตตัปปะเกรงผลของความชั่วจะเกิดความทุกข์ ในเมื่อกำลังใจมีความอายมีความกลัวอย่างนี้ก็มุ่งจับความดี อันดับแรกก็มุ่งจับพระไตรสรณาคมคือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ นึกถึงพระพุทธรูปหรือพระสงฆ์องค์ใดองค์หนึ่งโดยเฉพาะก็ได้ นึกถึงทานการบริจาคที่เราเคยทำก็ได้อย่างนี้จิตกุศลเป็นกุศลทันที ในว่าเวลานั้นจิตยอมรับนับถือในศีลเคารพในศีลในศีลจิตก็เป็นจิตก็บริสุทธิ์ทันที เพียงเท่านี้ที่เรียกเป็นคนมีหิริโอตตัปปะตายจากความเป็นคนมาไรเป็นเทวดาเมื่อนั้น นี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านท่านฟังแล้วรายการนี้ธรรมะ เราก็ใช้ธรรมะกันเพียงแค่หนึ่งนาที นอกจากนั้นเราก็เล่านิทานสู่กันฟัง หวังว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านคงไม่รำคาญเกินไปเอาละบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย มองดูเวลาเหลือสามสิบวินาทีที่ตั้งไว้ ก็ต้องขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี